ผักหลายๆสะใจขนาด เรียบร้อย เอาแบบติดขมนิดๆเนาะอร่อย เดี๋ยวต้มไปสักพัก ให้ติดขมนิดๆ สวัสดีครับ คนมักเฮ็ดมาอีกแล้วครับ มื้อนี้คนมักเฮ็ดสิมาแกงหน่อไม้ครับผม เดี๋ยวรอกัน สิใส่อันนี้พร้อมนี่ครับ ยอดบักอื้อครับยอดบักอื้อหรือว่ายอดฟักทองผักคะครับ ผักคะหรือว่าชะอมนะครับ ผักอีตูครับหรือว่า ใบแมงลัก เด็ดเข้าไป แล้วก็สิใส่เห็ดพร้อมครับเห็ดรวมๆมากครับ อันนี้ต้มแล้ว ต้มแช่ฟรีซไว้ครับ สิใส่ลงไปน้ำ ไข่ครับ นี่ข้าวเบื่อครับข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็หมายถึงข้าวเหนียวไปแช่น้ำครับ เดี๋ยวมาตำ เพื่อให้มันน้ำมันข้นครับ ตักขึ้นพักไว้เลยครับ พริกครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยเด้อครับเด้อพริก ตามไป หอมแดงครับ ตำใส่น้ำกันครับพริกเลยครับ นี่พริกกับหอมแดงครับโอเคแกงเลยครับ น้ำยานางครับใส่ไปเลย เป็นเชฟกระทะไฟฟ้ามือนึงครับมือนี้ กระทะไอ้แก๊ส ร้านปิดไหม แก๊สเมิดพอดี เชฟกระทะไฟฟ้า ใส่พริกกับหอมแดงลงไปเลยครับ ที่ตำไว้นะ ใส่ตะไคร้ครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับ ปลาแดกครับผม ชูรส นิดหน่อยเด้อ บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บดอก หลังจากใส่ครบทุกอย่างแล้วครับนี่เนี่ยเกลือน้ำปลาชูรส ปลาร้า ตอนนี้ก็สิใส่ ข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวมาตำมาแล้วครับข้าวเหนียวแช่น้ำมาตำแล้ว ผสมกับน้ำจักหน่อย ลงไปครับ ขาเบิ่งเอาครับเอาคนซ้ำใดก็ แล้วแต่เลย ใส่เห็ดลงไปลูกโดดลงไปครับ ยอดบักอึลงไปก่อนครับ สุกยาก เดี๋ยวผักอีตูกับ ผักขาใส่ที่หลังครับ ใส่แล้วก็ขึ้นเลย เดือดแล้วซิมรสครับ พอดี บ่ต้องเติมหยังเลยครับ สุดท้าย ผักขาผักอีตูครับ โอเคแล้วเลยครับปิดไฟเลย โอเค คนพอดี ให้มากแล้ว ปิดไฟเลยครับ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยครับใส่ถ้วย ผักหลายๆสะใจขนาด เรียบร้อยครับผมแกงหน่อไม้สด แบบฉบับของคนมักเฮ็ดครับผม ครับผม แกงหน่อไม้สดของคนมักเฮ็ดก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม ถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ